ภาคสีเลยก็จุดของปราบปรามยาเสพติดตำรวจตระเวนชายแดน43นะครับประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ สืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็นะทำการจับกุมยาเสพติดที่บ้านนอกกันเนี่ย มียาบ้าจำนวนหนึ่งปริมาณมาก
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ชุดปราบปรามยาเสพติดของตชด.43และตชด.ภาค4เข้าตรวจค้นภายในบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่13ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาหลังจากที่สืบสวนแกะรอยเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดจนทราบว่ามีการนำยาบ้าและไอซ์อย่างเยอะมาซุกซ่อนไว้ที่บ้านเช่าหลังนี้แหละครับโดยขณะเข้าตรวจค้นมีชายหญิงอยู่ภายในบ้าน4คนเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับมีนางสาวปิยนุชอายุ31ปีนายสราวุธอายุ38ปีนายอันนบอายุ35ปีนายเฉลิมเกียรติอายุ43ปีครับจากการตรวจค้นภายในบ้านเช่าก็พบยาบ้าที่ห่อหุ้มเป็นก้อนนะครับจำนวน 276,000 เม็ดและไอซ์อีก11กิโลกรัมกับอีก696กรัมมูลค่ารวมกันนี่ก็เกือบ9ล้านครับโดยใช้วิธีขุดโพรงใต้พื้นบ้านตรงหน้าห้องน้ำเป็นที่เก็บยาบ้าและไอซ์นะครับใช้แผ่นกระเบื้องปูทับเอาไว้นี่ครับโพรงที่เก็บยาบ้าและที่ซุกซ่อนไว้อยู่ในซิงค์ภายในห้องครัวเจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้จากการตรวจค้นยังพบอาวุธปืนลูกโม่.38 1กระบอกสมุดบัญชีค้ายาเสพติด1เล่มเครื่องชั่งเครื่องซีลสุญญากาศโทรศัพท์มือถือ2เครื่องโดยยาบ้าล็อตนี้นะครับถูกนำมาพักไว้เพื่อเตรียมส่งให้ลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสงขลาและอีกหลายจังหวัดในภาคใต้และบางส่วนก็น่าจะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะไอซ์เดี๋ยวหลังจากนี้ตชด.ทีมนี้ก็จะขยายผลต่อนะครับว่าใครสั่งมารับมาจากไหนขนมายังไงใครกี่คนขายไปให้ใครแล้วมั่งแล้วจะส่งไปขายให้ใครอีกแบ่งเงินกันยังไงใครได้กี่บาทไม่บอกก็ไม่ต้องบอกครับเพราะถึงไม่บอกเขาก็รู้หมดแล้วถึงตามมาถึงที่นี่ไม่งั้นไม่รู้หรอกครับว่าขุดรูฝังไว้นี่คือชุดปราบปรามยาเสพติดตชด.43และตชด.ภาค4ฝีมือปราบยาไม่น้อยหน้าใครจัดหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นครับ